สนามผ่านหน้าแท่นประธานพิธี รายชื่อนักกีฬาทีมชาติไทยที่ถือธงชาติในชุดว่ายน้ำทีมชาติไทยตั้งแต่อายุ 12 ปี 10 เดือนเป็นต้นมา ร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 21 วรวุฒิทองใสแชมป์ซีเกมและเอเชียเกมภูมิศักดิ์เพิ่มทรัพย์แชมป์ซีเกมเอเชียเกมสาระอุ่นอำไพกีฬากอล์ฟได้แก่บุญชูเรืองกิจธงชัยใจดีชวิตพลาผลเรืองสมศักดิ์พระสิทธิ์ นักกีฬาว่ายน้ำพระทันยูยิ้มสำรวยระวีอินพร
ต้มกระเด็นมาอยู่ตรงนี้หมด
เฮ้ยลมดู เดี๋ยวลมมานี่เลย
กราบเรียน พระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่เคารพอย่างสูง กระผมนาย pisit เกศผาสุขผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ขอกราบขอบพระคุณ พระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ผู้สีสวยงามนะครับในขณะนี้ท่านได้เห็นกันใน สนามนะครับกับการเปิดการแข่งขันมหกรรมกีฬาท้องถิ่นไทยครับครั้งที่2ที่เทศบาลเมืองชลบุรีในขณะนี้นะครับในบรรยากาศแห่งสีสันและก็ความเป็นหนึ่งน้ำใจเดียวกันของบรรดานักกีฬาทุกรากหญ้าหญ้าทุกใบกำลังเริ่มต้นขึ้นในวันนี้นะครับในขณะเดียวกันก็คงจะเป็นโอกาสดีที่ทุกท่านที่จะได้ร่วมกันนะครับในขณะนี้ได้ชมนะครับนั่นเครื่องร่อนนะครับกำลังร่อนกันไป พลิกแพลงให้ท่านได้ดูได้ชมกันในขณะนี้ครับ ลำดับต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการเชิญธงจังหวัดชลบุรีและธงไทยครับขึ้นสู่ยอดเสา ทั้งหมดซ้ายหัน ขวาหัน
และพิธีการในวันนี้นะคะได้เสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะในการแข่งขันมหกรรมกีฬาท้องถิ่นไทยคัพครั้งที่2ระดับประเทศจาก สนามกีฬากลางเทศบาลเมืองชลบุรีถ่ายทอดสดโดย UBC ขอเสียงปรบมือให้เกียรติท่านรัฐมนตรีสนธิยาคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะและขอขอบพระคุณมายังท่าน Pisit เกศผาสุขผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีมาณโอกาสนี้ด้วยในฐานะประธานอำนวยการจัดการแข่งขันท่านสสวิทยาคุณปลื้มในฐานะนายกสมาคมกีฬาจังหวัดชลบุรีประธานคณะกรรมการการจัดการแข่งขันนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ค่ะขอเชิญวงดุริยางค์นะคะนำขบวนพาเหรดออกนอกสนามได้ณบัดนี้ค่ะขอบคุณค่ะ วงดุริยางค์จากโรงเรียนดาราสมุทรศรีราชานะคะกำลังนำขบวนพาเหรดออกจากสนามกีฬากลางเทศบาลเมืองชลบุรีแห่งนี้นะคะภายใต้พิธีการเปิดการแข่งขันมหกรรมกีฬาท้องถิ่นไทยคัพครั้งที่ 2 ระดับประเทศจากสนามกีฬากลางเทศบาลเมืองชลบุรีถ่ายทอดสดโดย UBC ค่ะ ค่ะช่วงนี้นะคะ ค่ะเราจะเปิดโอกาสให้แต่ละกองเชียร์นะคะได้ เรียกน้ำย่อยกันก่อนนะคะค่ะขอเชิญทุกกองเชียร์ค่ะ
ในขณะนี้ ขบวนพาเหรดนะครับเริ่มทยอยออกจากสนามแข่งขันครับ ทั้งสองฝั่งนะครับสนามการนักฟุตบอลนั้น และกองเชียร์ ที่อยู่บริเวณอัฒจันทร์ อำเภอผู้มีการจังหวัดชลบุรีครับ เพิ่มชื่อเสียง อย่างไรกองเชียร์เราจะมีการประกวดกองเชียร์นะครับ ต้องฟังให้ดีนะครับกองเชียร์นั้นจะใช้เวลาประกวดทีมละ5 นาทีและพัก5 นาทีในช่วงระยะเวลา นักฟุตบอลก็จะทำการแข่งขันด้วยนะครับ
หมายความว่าแข่งขันฟุตบอลกันด้วยใช่ไหมคะแล้วก็แข่งประกวดกองเชียร์ไป
ท่านผู้มีเกียรติครับ บริเวณด้านหน้านะครับ บริเวณรั้วอัฒจันทร์นะครับท่านที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องต้องขึ้นมาข้างบนให้หมดครับ ท่านที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกรุณาขึ้นมาข้างบนให้หมดครับอย่าลงไปกันด้านล่าง เพราะว่าด้านล่างนั้นนอกจากสื่อมวลชนแล้วจะไม่มีคนอื่นนอกจากกลุ่มสตาฟเพียง ทีมละ12 คนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนั้นขอเชิญครับขึ้นมาด้านบนให้หมดครับ ขึ้นมาข้างบนให้หมดครับ ท่านที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ใช่นักฟุตบอลขึ้นมาด้านบนให้หมด อย่าลงไป ข้างล่างนะครับ บริเวณรั้วตรงนี้ต้องไม่มีใครลงไปนอกจากกลุ่มสตาฟ12 คนต่อทีมเท่านั้น เชิญครับ
ค่ะขอความกรุณากันด้วยนะคะท่านใดที่ไม่ใช่สื่อมวลชนและไม่ใช่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะขอความกรุณาท่านขึ้นมาบนอัฒจันทร์ให้หมดนะคะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ การแข่งขันกีฬาแห่งชาติไทยครับครั้งที่สองประเภทฟุตบอล ผู้ชิงชนะเลิศลงสนาม ในวันนี้เป็นการพบกันของ อบต.เทนมีจังหวัดสุรินทร์ ลงสนามชุดเสื้อเทากางเกงขาวถุงเท้ากรมท่า พบกับทีมจากเทศบาลตำบลหลักเมืองจังหวัดราชบุรีลงสนามในชุดเขียวทั้งชุด ไร ผู้รักษาประตูหมายเลข 20 นำระยะทอง ผู้เล่นหมายเลข 4 สมปองมีเจริญ หมายเลข 5 วิชัยสุดเส้นผม หมายเลข 7 สันติใจบุญ หมายเลข 8 วิสันบุญเลื่อน หมายเลข 9 มงคลสมบัติหมายเลข 13 พระสิทธิ์แย้มชูหมายเลข 14 ภาสิทธิ์กองจร หมายเลข 16 อนุสรณ์ศรีโพลา หมายเลข 18 จำนงเพิ่มทรัพย์และหมายเลข 19 ธนาศักดิ์บุญเลื่อน ผู้จัดการทีมลือชัยเกษรนวลและผู้ฝึกสอนบุญชอบสุขวาสนา เทศบาลตำบลหลักเมืองจังหวัดราชบุรี 11 คนผู้เล่นจริงลงสนามในวันนี้ได้แก่หมายเลข 1 ผู้รักษาประตูสุริยาอาหาซิเม หมายเลข 2 เสริมพลงามทรัพย์ หมายเลข 3 คำรณทิพันธ์ หมายเลข 14 อัมพรพจน์จึงสมศักดิ์ หมายเลข 15 สุทธินันท์ผู้หอมและหมายเลข 18 ชัดชัยโมกเกษม ผู้จัดการทีมเนตรกวีจิตและผู้ฝึกสอน เรือตรีคชรัตน์ไกรสุขโชค ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ การแข่งขันฟุตบอลมหกรรมกีฬาท้องถิ่นไทยครับครั้งที่สองระดับประเทศในวันนี้ก้าวเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศ อบต.เคมีจังหวัดสุรินทร์ ลงสนาม ในการแข่งขันรอบแรก เอาชนะเทศบาลเมืองเชียงรายมาในสกอร์3-2และนัดที่2พลาดท่าเสียทีกับอบต.สามัคคีขอนแก่น1-2และได้เข้าสู่รอบ2นัดแรกในรอบ2ลงสนาม เอาชนะอบต.บางสาวไทยครับครั้งที่2ระดับประเทศในวันนี้ สิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ทีมชนะ จะได้รับ เงินรางวัล สำคัญอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับ ทีมชนะจะได้รับเงินรางวัลถึง 100,000 บาทพร้อมด้วยรางวัล และรางวัลท่องเที่ยวในประเทศไทยด้วย จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย รางวัลรองชนะเลิศนั้นเงินรางวัล 50,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลนะครับพร้อมกับเกียรติส่วนตัวด้วย ฉะนั้น เพื่อความ ทีมเราจะไม่มีการแสดง ให้อาจารย์ กองเชียร์ กองเชียร์ครับ รอเชียร์อยู่ครับเรา เราจะ รอเชียร์เราจะให้คู่
ทีมละ 5 นาทีนะคะ เริ่มจากทีมพัทลุงค่ะ ค่ะทีมพัทลุงอยู่ไหนคะยกมือนิดนึง ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ คณะกรรมการ5ท่านนะคะประกอบด้วยคุณวิวัฒน์วิการตลอดอดีตรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ คุณประเสริฐศรีสืบจากหนังสือพิมพ์คมชัดลึกค่ะขอเสียงปรบมือให้เกียรติด้วยค่ะ คุณสาโรจน์พัฒวีจากกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ คุณจันทร์ทีสกุลจากการกีฬา คณะกรรมการพร้อมแล้วอยู่หน้าเวทีนะคะ ขอเชิญทีมพัทลุง5 นาทีค่ะตอนนี้เริ่มได้แล้วบัดนี้ค่ะ
เขาบอกให้ตัว สั่นแล้วพี่
ขา100 เมตรคู่ผสมครับ
เอาแองกระลูขึ้น บอมไม่เอาแองกระลูขึ้นนะ ไปไหนแล้วแองกระลูอะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ กีฬาพื้นบ้าน มหกรรมกีฬาท้องถิ่นไทยไทยครับครั้งที่2ระดับประเทศในวันนี้เรามีการแข่งขันตั้งแต่เวลา 7:30 น. โดยประมาณ รอบคัดเลือกครับ รอบชิงนั้น แข่งขันมาทั้งหมดที่ไหนครับมีประเทศไทยแห่งเดียวในโลก
ครับก็คงจะได้ติดตามกันนะครับดูแล้วต้องให้กำลังใจนะครับสำหรับทุกทีมที่เข้าแข่งขันเพราะว่านัดนี้เป็นนัดชิงชนะเลิศครับ
ลงไปแล้วครับ ก็ถือว่าต้องมีการซักซ้อมกันนิดหนึ่ง วิ่ง3ขา100 เมตรคู่ผสมรอบชิงครับแล้วก็ยังมีวิ่งผลัดกระสอบ8 คูณ 50 เมตรชาย และวิ่งผลัด3ขา4 คูณ 100 เมตรชาย อีก3รายการเดี๋ยวเราได้ชมครับว่าจังหวัดไหนจะเป็นกำชัย มีชลบุรีสีเขียวนะครับดูที่เสื้อนะครับแขนเสื้อชลบุรีขีดสีเขียวกาฬสินธุ์สีฟ้าลำปางสีชมพูศรีสะเกษสีน้ำเงินพัทลุงสีเหลืองนนทบุรีสีส้มราชบุรีสีดำและนครสวรรค์สีแดง กำลังเตรียมนะครับ ชมพูนั้น ลำปางนะครับลู่แรก แล้วก็พัทลุงสีเหลืองนะครับ สีดำก็ราชบุรี สีฟ้าก็กาฬสินธุ์ และสีเขียวนั่นคือชลบุรีครับ ก็ถือว่าการชิงชัยคู่นี้ วิ่ง3 ขา100 เมตรคู่ผสมครับ ดูให้ดี หญิงกับชาย
ทีมเทคโนศรีราชาท่านหมดเวลาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ทีมต่อไปนะคะ ขอเชิญสุขโมสอง